เขมรช็อกหนัก ไร้ทางไปซะแล้ว หลังอันวาเพิ่งอ้าแขนรับแรงงานเขมร เตรียมขนข้าวของไปทำงานไม่ต้องเงาะไทยสักที แต่สุดท้ายก็เจอเจ้าบ้านชาวมาเลย์แห่ไล่ตะเพิด ไม่ขอต้อนรับพวกชอบทรยศ
โดยเรื่องนี้เองนะครับก็กำลังเป็นประเด็นร้อนฉาวในโลกโซเชียลของมาเลเซียกันเลย เพราะอย่างทราบกันนะครับว่าปัญหาชายแดนไทยเขมรได้ทำให้ทางรัฐบาลไทยก็ยืนยันชัดเจน ว่าไม่เอาแล้วแรงงานเขมรไล่กลับให้หมด และจะไม่ต่ออายุวีซ่าทำงานของคนเขมรที่หมดอายุ ซึ่งจะต้องผลักดันกลับไป โดยไทยก็ได้เตรียมแผนในการหาแรงงานทดแทนไว้แล้ว ทั้งจากลาว เวียดนาม บังคลาเทศ และศรีลังกา มั่นใจได้เลยว่าไทยจะไม่ขาดแคลนแรงงานอย่างแน่นอน แต่ทว่าล่าสุดครับก็ได้มีข่าวดีให้แรงงานเขมรกันแล้ว หลังกรณีที่นายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซีย ได้ประกาศออกมาว่า พร้อมเปิดรับแรงงานเขมรเข้าไปทำงานตาม MOU 2023 ที่เคยทำไว้ หลังความร่วมมือแรงงานกับไทยมีความล่าช้า โดยยืนยันว่าแรงงานเขมรจะได้รับการดูแลอย่างดี มีสวัสดิการและสิทธิประโยชน์อย่างครบถ้วน เรียกได้ว่าการประกาศออกมาของมาเลเซียในห้วงเวลาแบบนี้ ก็ทำเอาคนไทยให้ความสนใจไม่น้อย เพราะเดิมทีก็มองว่ามาเลเซียที่เข้ามาเป็นตัวกลางเจรจากับไทย ไม่มีความเป็นกลางเอียงไปทางเขมรอยู่แล้ว แต่กลับอ้าแขนรับแรงงานเขมรแบบนี้ ก็เป็นการตอกย้ำแล้วว่า มาเลเซียกำลังหาทางได้ประโยชน์ จากความขัดแย้งระหว่างไทยเขมรให้ได้มากที่สุดจริง ๆ จนได้ทำให้เกิดคำถามที่คนไทยทุกคนน่าจะอยากรู้คือ 1. แล้วประเทศเรายังสามารถพัฒนาการเติบโตทางเศรษฐกิจได้หรือไม่ 2. แล้วกัมพูชาจะกระทบหนักแค่ไหน ในภาพใหญ่ไทยเราพึ่งพาแรงงานต่างชาติมากอยู่ สถิติทางการนั้นพบว่าเราใช้แรงงานต่างชาติถึง 3.8 ล้านคน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานจากเมียนมา กัมพูชา ลาว และเวียดนามตามลำดับ แรงงานเหล่านี้มาทำงานที่คนไทยไม่อยากทำ เช่นก่อสร้าง เก็บขยะ แม่บ้าน เกษตรกรรม ประมง รวมไปถึงภาคบริการและในโรงงานต่างๆ แรงงานเหล่านี้ไม่ได้มาแย่งงานคนไทย แรงงานที่ถูกกฎหมายในไทย จะได้รับค่าจ้างขั้นต่ำและความคุ้มครองทางกฎหมายอื่นๆ อาทิประกันสังคม ประกันสุขภาพ ทั้งนี้ยังไม่รวมถึงแรงงานที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเชื่อว่าก็มีจำนวนเรือนล้าน ไทยเราเป็นประเทศที่ไม่ได้มีกฎหมายคนเข้าเมืองเข้มงวดมาก แถมค่อนข้างใจกว้าง อะลุ่มอล่วยให้แรงงานเหล่านี้ทำงานในไทยได้ ด้วยหลักคิดที่ว่า ไทยเรายังต้องการแรงงานอีกมาก เจาะลงมาที่แรงงานกัมพูชา มีตัวเลขทางการระบุไว้ที่ 520,000 คน ก่อนจะเกิดความขัดแย้ง และปัจจุบันลดลงเหลือ 470,000 คน แต่เชื่อว่าแท้จริงแล้ว มีคนกัมพูชาทำงานในไทยถึง 1 ล้านคน ดังนั้นหากตัวเลขนี้หายไป จะเกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจ แต่ใช่ว่าจะเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ เพราะไทยเราก็เริ่มดีลนำเข้าแรงงานจากประเทศต่างๆ อาทิศรีลังกา และการดีลหาแรงงานก็ไม่ได้เกินความสามารถของรัฐบาลถ้ามีความจำเป็นจริง มาเลเซียคือหนึ่งในประเทศที่มีข้อตกลงด้านแรงงานกับกัมพูชา และข้อตกลงแรงงานนี้ก็มีมาเกือบ 3 ปีแล้ว จากสถิติก่อนข้อตกลงระหว่างกัมพูชาและมาเลเซียจะเกิดขึ้นในปี 2023 นั้น มีแรงงานกัมพูชาในมาเลเซียเพียง 20,000 คน ซึ่งเทียบไม่ได้เลยกับจำนวนแรงงานเรือนล้านเรือนแสนที่อยู่และทำงานในไทย การจ้างงานคนกัมพูชาในมาเลเซียก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ถึงแม้ค่าแรงจะสูงและมากกว่าไทย คือเดือนละ 1,700 ริงกิต หรือ 13,224 บาทต่อเดือน หรือวันละ 543 บาท แต่ก็ไม่มีกฎหมายคุ้มครองแรงงานไร้ทักษะ และค่ากินค่าอยู่ค่าใช้จ่ายที่มาเลเซียก็สูงกว่าไทย ยังไม่ต้องพูดถึงกฎหมายที่เข้มงวด วัฒนธรรมอิสลาม ต่างจากไทยที่กฎหมายอ่อน มีอิสระเสรีมากกว่า ไม่นับรวมความเป็นคนไทยที่โอบอ้อมอารีมีน้ำใจ ดังนั้นการที่มาเลเซียจะรับคนกัมพูชาเข้าไปทำงานในมาเลเซียนั้น แทบจะไม่กระทบอะไรเลย หากใช้สถิติและข้อเท็จจริงตอบ เพราะการเพิ่มจำนวนแรงงานกัมพูชาในมาเลเซียนั้นเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ถึงค่าแรงจะสูง แต่หากลบค่ากินอยู่แล้วมันไม่คุ้มเท่ากับทำงานในไทย แต่ข่าวนี้อย่างมากที่สุดก็แค่เครื่องมือใช้บลัฟกันในทางการเมือง กัมพูชาจะกระทบอย่างหนัก หากไทยไม่ผ่อนปรนเรื่องแรงงาน โอกาสคือยากมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะหาตลาดแรงงานจำนวน 1 ล้านคน ทดแทนแรงงานกัมพูชาในไทย ขณะที่ไทยเราก็จะกระทบเช่นกัน เข้าทำนองหงิกเล็บก็เจ็บเนื้อ แต่หากมองจากข้อเท็จจริงและอุปทานแรงงานของโลก ไทยเรามีทางเลือกมากกว่ากัมพูชา ดังนั้นเราจะเจ็บน้อยกว่ามากๆ
ใช่แล้วครับ อย่างที่ได้กล่าวไปว่านายอันวาเตรียมอ้าแขนรับแรงงานเขมรแบบไม่ต้องง้อไทยอีกต่อไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ข่าวนี้เองกลับกำลังกลายเป็นดราม่าอย่างหนักในมาเลเซียเพราะดูเหมือนว่าประชาชนมาเลจะไม่ได้เห็นด้วยกับผู้นำแม้แต่นิดเดียว โดยก็ได้มีคอมเมนต์ชาวมาเลนะครับ เรียกได้ว่าจำนวนมากกันเลย แห่ออกมาคัดค้านความคิดนี้ เพราะไม่ขอต้อนรับพวกเขมรเด็ดขาด ไล่เหมือนหมูเหมือนหมากันเลยทีเดียว อย่างคอมเมนต์ชาวมาเลคนนี้ครับ ก็บอกไว้ว่า ไทยเขาปฏิเสธเพราะมีปัญหา แล้วมาเลเซียจะไปเก็บมาทำไม อยากจะเป็นฮีโร่นักหรือไง ต่อมานะครับเป็นว่าทำไมรัฐบาลเราอ่อนแอจัง ไทยเขาเด็ดขาดในการรักษาอธิปไตย แต่เรากลับทำตัวเป็นถังขยะรองรับซะงั้น ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า แย่แล้วกัมพูชากำลังมาบุกมาเลเซีย คอมเมนต์ถัดไปครับ ฉันไม่ค่อยชอบเลย เรามีแรงงานต่างชาติเยอะอยู่แล้ว ฉันไม่อยากให้มาเลเซียจริงๆ คนต่อมาก็เมนไว้ว่าทำไมรัฐบาลของเราเอาต่างชาติเพิ่มขึ้น แทนที่จะช่วยคนในท้องถิ่นก่อน ถัดมาก็เมนว่า นี่คือมาเลเซียนะ ไม่ใช่ประเทศไทย เราไม่ต้องการแรงงานต่างชาติ โดยเฉพาะกัมพูชา มุมมองถัดมาก็บอกว่า หวังว่าพวกเขาจะไม่รวมกลุ่มกัน และสร้างความวุ่นวายเหมือนกับในประเทศไทย ต่อมาก็เมนว่า พวกเขาจะมาก่อปัญหาเหมือนกับต่างชาติกลุ่มอื่นไหม ฉันเริ่มกังวลแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ พอเถอะ ทั้งโรฮิงญา เนปาล บังกลาเทศ มาเลเซียไม่ใช่สหประชาชาตินะ ปิดพรมแดนซะ ซึ่งนี่ก็แค่คอมเมนต์บางส่วนของชาวมาเลนะครับ ที่ชัดเจนเลยว่าไม่ต้องการจริงๆ กับแรงงานเขมร ที่อันวาสุดภูมิใจ เตรียมต้อนรับอย่างดี เพราะดีลไว้แล้วกับคุณมาเนตจะยกเลิกก็ไม่ได้ละสิ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ล่าสุดก็ดูเหมือนว่ากำลังมีการเคลื่อนไหวจากแรงงานเขมรเช่นกันต่อกับมาเลเซีย โดยหลังมีแรงงานชาวกัมพูชาออกมาเตือนเพื่อนร่วมชาติ อย่าเพิ่งรีบย้ายไปทำงานมาเลเซีย ชี้ไทยมีระบบสวัสดิการชัดเจนกว่า กลายเป็นประเด็นไวรัลในกลุ่มแรงงานข้ามชาติ โดยด้านโรเบิร์ตสลิตายผู้สร้างคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมในหมู่แรงงานกัมพูชา ได้ออกมาแชร์ข้อมูลเตือนเพื่อนแรงงานว่า อย่าเพิ่งรีบย้ายไปทำงานมาเลเซีย เนื่องจากสวัสดิการด้านแรงงาน และการดูแลพื้นฐานยังไม่สามารถเทียบเท่ากับประเทศไทยได้ในหลายมิติ แรงงานกัมพูชาจำนวนมากกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจ ว่าจะเดินทางไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย เพราะมองว่าเป็นตลาดงานใหม่ที่ค่าจ้างสูง แต่จากประสบการณ์ของแรงงานที่ทำงานอยู่ในไทยหลายปี กลับมีเสียงยืนยันว่าไทยยังเป็นตัวเลือกที่มั่นคงกว่า ทั้งในเรื่องความปลอดภัย และสวัสดิการที่ชัดเจนกว่า ซึ่งได้ให้เหตุผลที่แรงงานเขมรมองว่าไทยดีกว่าดังนี้ครับ 1. มีกฎหมายคุ้มครองแรงงานชัดเจน ไทยมีพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานกำหนดเรื่องค่าแรง ชั่วโมงทำงาน วันหยุด และความปลอดภัยทำให้แรงงานต่างชาติได้รับสิทธิพื้นฐานไม่ต่างจากคนไทย 2. รักษาพยาบาลฟรีภายใต้ระบบประกันสุขภาพ แรงงานต่างชาติที่ขึ้นทะเบียนถูกกฎหมาย สามารถใช้สิทธิ์รักษาได้ฟรีเกือบทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคทั่วไป อุบัติเหตุ หรือโรคเรื้อรังบางประเภท 3. คลอดลูกฟรี ลดภาระค่าใช้จ่ายครอบครัวแรงงาน โรงพยาบาลรัฐให้บริการคลอดบุตรโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายสำหรับแรงงานที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง ช่วยลดภาระครอบครัวแรงงานจำนวนมาก แรงงานเขมรเตือนกันเอง อยู่ไทยดีกว่า สวัสดิการดีมาเลเซีย 4. ความปลอดภัยและสิทธิประโยชน์ในที่ทำงานสูงกว่า แรงงานหลายรายเผยว่า ในไทยมีการตรวจสอบนายจ้างเข้มงวดกว่าหลายประเทศในภูมิภาคทำให้ความเสี่ยงในการถูกเอารัดเอาเปรียบน้อยกว่า ด้านโรเบิร์ตสายใต้ระบุว่า สิทธิแรงงานในไทย แม้ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ยังถือว่าครอบคลุม และเป็นระบบมากกว่าในประเทศเพื่อนบ้านเช่นมาเลเซีย ซึ่งหลายกรณีแรงงานข้ามชาติ อาจไม่ได้รับการคุ้มครองเต็มที่ หรือมีความเสี่ยงถูกใช้งานหนัก โดยไม่ได้รับค่าตอบแทนที่เป็นธรรม แรงงานกัมพูชาจำนวนมาก จึงแชร์โพสต์เพื่อเตือนเพื่อนๆว่า ควรศึกษาสิทธิแรงงานของแต่ละประเทศให้รอบด้านก่อน
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama